สวัสดีครับเด็กๆครับพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับ วันนี้กับ Math Test ที่ สิบสาม นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับเลขยกกำลังอีกแล้วครับ โอ้โห เห็นโจทย์แล้ว เราจะทำอย่างไรดีหนอที่จะหา x กับ y ครับ เด็กๆครับ โอ้ทำไมครับเลขชี้กำลังครับ เก้า ยกกำลัง x เก้า ยกกำลัง y คูณกันแล้วเท่ากับ แปดสิบเอ็ด โอ้เราจะทำอย่างไรให้ได้ x บวก y ไม่ต้องวิตกกังวลครับ ครูคำนวณมีทางออกที่จะมาแนะนำครับ ไปดูกันเลยครับเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคืออะไรครับ ฉันจะต้องหา x บวก y ครับ ตัวชี้เป้าที่หนึ่งครับ ตรงนี้เลยครับลูก เก้า กำลัง x คูณกับ เก้า กำลัง y นะครับ ฐานเหมือนกัน ถ้าคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันครับ บวกกันจะได้ x บวก y แต่ตัวชี้เป้าที่สองคือ แปดสิบเอ็ด เราจะเอามาเทียบกันไม่ได้เพราะฐานไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวชี้เป้าที่สองก็คือเราจะต้องทำ แปดสิบเอ็ด ให้มีฐานเป็นเลข เก้า นั่นเอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น แปดสิบเอ็ด ก็คืออะไรครับ เก้า ยกกำลัง สอง ครับ เอาละครับ เราวางแผนแล้วนะครับ เราดำเนินการทำตามแผนเลยนะครับ วางแผนการคิดนะครับ เพื่อพิชิตคณิตศาสตร์ครับ ไปลุยกันเลยครับ เพราะฉะนั้นเรามาจัดฐานให้เท่ากันก่อนครับ จะได้ดังนี้ครับ เก้า ยกกำลัง x คูณกับ เก้า ยกกำลัง y แปดสิบเอ็ด เราต้องทำให้ฐานอยู่รูปของเลข เก้า ครับ เพราะนั้นได้ เก้า ยกกำลังสอง ครับ จากการคูณกันนะครับ เราจะพบว่าให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เก้า กำลัง x คูณกับ เก้า กำลัง y ก็ได้ เก้า ยกกำลัง x บวก y เท่ากับ เก้า ยกกำลังสอง ตอนนี้ครับเด็กๆเห็นไหมครับ ฐานเหมือนกันแล้วครับ ถ้าฐานเหมือนกันให้พิจารณาตัวเลขชี้กำลังได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณานะครับ เฉพาะเลขชี้กำลังข้างบนนะครับ ก็กลายเป็น x บวก y เท่ากับเลขชี้กำลังตัวนี้ก็คือ สอง เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบตามที่โจทย์ต้องการแล้วครับ เด็กๆครับ นี่ครับ x บวก y เท่ากับเท่าไหร่ดังนั้น x บวก y ของเราเท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ เป็นไงครับเด็กๆ ง่ายไหมครับ นะครับ เริ่มสนุกขึ้นมาทีละนิดทีละนิด เริ่มรักคณิตศาสตร์ทีละนิดแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมีความรักนะครับ เพิ่มมากขึ้น ต้องติดตาม Math Test ที่ สิบสี่ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ อดใจเก็บใจไว้ เดี๋ยวไปเรียนรู้ต่อใน Math Test ที่ สิบสี่ ครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ